เกมง่ายๆที่เล่นผิดกันกว่าค่อนประเทศ
เอ๊ะแล้วที่ถูกเขาต้องเล่นกันยังไงอะ
อยากรู้แล้วใช่ไหม
ไปชมกันเลยค่ะ
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการตีรันฟันทอย board game รีวิวคนอวยบอร์ดกับผมน็อตตีรันครับและวันนี้ผมอยู่กับสาวน้อยสุดสวยล่าเริงเธอคนนั้นคือ
เรียกเฟิร์นเฟียกแล้วกันค่ะ
ทำไมถึงเป็นเฟิร์นเฟียกฮะ
ชื่อนี้เพื่อนเรียกตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมแล้วอะก็ชอบก็เลยใช้ชื่อนี้แล้วกันเนาะ
อ๋อมันดูน่ารักสดใส ได้เลยโอ้ยวันนี้รายการสดใสครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ alert บอกเลย alert วันนี้เรามากับเกมน่ารักน่ารักเราอยู่กับคนน่ารักเราก็ต้องเล่นเกมแบบน่ารักน่ารักนิดหนึ่งเกมนั้นก็คือนี่ครับแต่แดน UNO ของเรานั่นเองครับเกมนี้เชื่อว่าทุกคนเคยเล่นกันอยู่แล้วน้องเฟิร์นเคยเล่นมาก่อนไหม
เคยเล่นค่ะดูถูกเหรอ
เคยเล่น ถูกแล้ว
ต้องเคยเล่นดิเกมง่ายจะตายทำไมตอนคีฟอร์สไม่เชิญมา มาเชิญเกมง่ายมากเลยอ่ะ
อ้าวก็เกมนี้มันน่ารักไงเราก็เลยมองหาคนน่ารักเหมาะกับเกมนี้แล้วก็เชิญมารีวิวด้วยกันแต่เกมนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าผมก็เคยเล่นมาก่อนนะแต่ว่าเราไม่เคยเล่นกฎที่ถูกต้องกันมาก่อนเลยตลอดชีวิต
รู้ได้ไง
เพิ่งอ่านเมื่อกี้
เฟิร์นอาจจะเล่นถูกก็ได้
มั่นใจเปล่า เดิมพันหรือเปล่า
เพื่อนสอนมาอย่างดี
รอเพื่อนคนไหนขึ้นหน้าเลยนะท้านะ
เดี๋ยวมันจะไม่มีที่อยู่ในสังคมนะ
นั่นแหละครับด้วยปัญหาส่วนตัวผมเองนะที่เล่นผิดและถามใครก็เล่นผิดเล่นในมหาลัยก็เล่นผิดเล่นที่โรงเรียนก็เล่นผิดอีกแล้วกฎที่ถูกต้องจริงๆมันคืออะไรอยากรู้แล้วใช่ไหมอยากรู้ไหมจ๊ะ
เฟิร์นบอกให้เอามา ก็แบบลงการ์ดไงสีมันเหมือนกันลงไปหลายๆใบ combo หนุกๆจั่วแบบเป็นกระตักเลยอย่างเงี้ย
คอมโบด้วยเหรอ ใช่เกมนี้นะ เราอยู่เกม
จริงๆเชื่อดิ
อ่ะไม่เป็นไร ขอความเห็นใจท่านผู้ชม
ชัวร์
ชัวร์ก็ชัวร์
ผิดให้ถีบเลย
นี่
ถีบนี่นะ
กฐินก็เยอะพออยู่แล้วทุกวันนี้ยังจะเรียกกฐินมาหาอีกเหรอไม่เป็นไรเกมนี้เกมน่ารักแบบนี้เราจะให้คนน่ารักพูดกฎให้ฟังก็แล้วกันเอาไปเลย
ค่ะ
อย่าเก่งสิอย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่งกฎจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังน้องเฟิร์นเล่าให้ฟังกันดีกว่าครับมาเลย วันนี้ครับเราจะมาเปิดกล่องดูกันเลย UNO นะครับของแท้แน่นอนรับประกันร้านเราแท้1,000,000%ทีนี้เราจะมาแกะกันเลยกล่องนี้ต้องบอกก่อนเพิ่งแกะซีลเลยหมาดๆเลยนะครับมา แกะกันเลยแกะหัวนะครับคีฟอสแกะตูดแต่ UNO แกะหัวนะครับ นี่ มาแล้ ว นี่ครับข้างในมีอะไรบ้างมีไพ่ครับ1กล่อง2กอง แล้วก็ หมดแล้วครับแค่นี้ อ่ะอันนี้หมดประโยชน์แล้วโยนแม่งทิ้งไป นะฮะแล้วก็จะมี rulebook ครับในวิธีการเล่นบอกแบบ official เลยนะครับว่าเล่นกันยังไงนะฮะ โอเคแล้วก็จะมีการ์ด2กองนี้ครับมันก็จะประกอบไปด้วย การ์ดทั้งหมด4สีแล้วก็จะมี action card มีอะไรเดี๋ยวน้องเฟิร์นจะทำหน้าที่ในการบอกเล่าทุกคนเองว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอเวลาแกะแป๊บเดียว
A few moments later.
ก่อนอื่นนะคะไพ่ นี่คือไพ่ UNO ทั้งหมดเลยที่ทุกคนเคยสัมผัสกันตอนเรียนมหาวิทยาลัยเนาะ ต้องเคยเล่นกันนั่นแหละสนุกสนุกก่อนจิบชาเล่นตอนจิบชา
จิบชาด้วย
ด้วยตัวไพ่เนาะก็จะมีไพ่ที่เป็นเลขๆสีๆเต็มไปหมดเลยก่อนเล่นอย่าลืมสลับเนาะ ไม่งั้นจะได้แต่สีที่แบบว่า สีเดียวกันหมดเลยก็จะเป็นไพ่ที่เป็นเลขๆเต็มไปหมดเลยก็จะมีสีเหลืองสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินมีประมาณนี้เนาะที่เป็นไพ่ที่เป็นเลขๆยังไม่มีอะไรมากอ่ะเอาไปก่อน วิธี set up ของเกมนี้นะคะก็จะเริ่มจากการที่แต่ละคนก็เราก็เริ่มสับไพ่กันก่อน ว้าย เห็นไหมไม่ค่อยได้เล่นป๊อกเด้ง <laughs> เลยสับไม่ค่อยเป็นวิธีเล่นก็คือแต่ละคนก็จั่วกันก่อนให้มีไพ่คนละใบในมือก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมาเปิดดูกัน ก็จะมีได้3 3แล้วก็6คนที่ได้6จะเป็นคนที่เราเรียกว่า dealer นะคะคนที่เริ่มคนแรกจะไม่ใช่คนที่ได้ไพ่ที่มากที่สุดคนแรกที่เริ่มคือใครรู้ไหมคะคือคนที่อยู่ทางด้านซ้าย
ก็คือไอ้นี่
ใช่คือคนที่อยู่ทางด้านซ้ายของคนที่ได้ไพ่มากที่สุดจะเป็นคนแรกที่เริ่ม
อือหือ
แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไพ่ทั้งหมดเก็บมาเสร็จปุ๊บสับใหม่อีกรอบนึง
คน
แล้วก็แจกให้ทุกคนคนละ7ใบเท่าๆกัน
อือหือ อ่า
แล้วหลังจากนั้นคนด้านซ้ายของ
ไอ้ dealer เมื่อกี้ไอ้ dealer เมื่อกี้ไอ้เลขเยอะสุดเมื่อกี้อือหือ
จะเป็นคนแรกที่เริ่มก็คือคนด้านซ้ายจะเป็นคนแรกที่เริ่ม
อ่า
แล้วก็วนๆไปเล่นไพ่ โดยการเปิดจะทำยังไงก็คือหยิบไพ่จากกองเลยใบบนสุดหลังจากที่เราแจกอะไรไปเรียบร้อยแล้วเปิดมาก็จะเริ่มด้วย6สีเหลืองหลังจากนั้นคนด้านซ้ายของ dealer ก็จะเป็นคนแรกที่เริ่มเนาะก็จะลงวิธีเล่นก็คือลงสีหรือเลข6
เช่นสมมุติในมือของน้องเฟิร์นเฟียกนะจ๊ะมีทั้งหมด7ใบ
7ใบ
เป็นอย่างนี้
ให้ดู
โอ้โหโกงแล้วครับอย่างนี้ครับบอกเลย
ถ้าเป็นที่มหาลัยนะนี่ลงงี้เลย
เอ้ยไม่ได้ผิดกฎทันที
ทำไมอ่ะ
เอาวิธีการเล่นเป็นยังไงเอ่ย
ถ้าวิธีการเล่นตามที่อ่านจาก rulebook นะคะเพิ่งรู้พร้อมทุกคนก็วันนี้เนี่ยแหละวิธีการเล่นก็คือจะลงแบบว่าเลข6เหมือนกันได้แต่ลงได้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะหรือ
จ้ะ
จะลงเป็นสีเหมือนกันก็คือสีเหลืองอันนี้พอลงเลข 4ต่อไปก็เป็นตาคนถัดไป
อ่าฮะ ก็คือลงใบเดียวเราก็ผ่าน turn ไปเลย
ใช่ลง2อันไม่ได้นะ
อ่า
combo ไม่มีทาง no more combo นะ
ก็คือจะลงก็ได้หรือจะจั่วก็ได้
สมมติว่าในไพ่เนี้ยสมมติว่า อันนี้เป็นตาเฟิร์นเนาะเสร็จแล้วเฟิร์นก็อยากอุ๊ยมีไพ่อย่างนี้แต่ว่ายังไม่อยากลงเลยอยากจั่ว
อ่า
เผื่อจะสะสมแบบว่าการ์ดพิเศษก็รีบจั่วกัน
เรียกว่าลำพัด
ไม่ได้
นี่
อย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเฟิร์นไอใบที่จั่วมาได้อะเฟิร์นจะลงเล่นก็ได้หรือเฟิร์นจะไม่ลงเล่นก็ได้ถ้าเฟิร์นไม่ลงเล่นก็คือผ่าน turn เฟิร์นไปเลยคือไม่ต้องจั่วจนกว่าตัวเองจะมีไพ่ที่สามารถลงได้นะก็คือจั่วใบเดียวแล้วผ่านได้เลย
แล้วก็วนไปถูกไหม
ใช่เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆด้วย flow เกมก็คือจะเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละผลัดกันลงไพ่อาจจะมีลงไพ่พิเศษบ้างมาทำร้ายเพื่อนพ้อง
อ่า
แล้วจะจบก็ต่อเมื่อ อย่าลืม keyword นะคะ UNO
โอเค UNO จะเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เฟิร์นเหลือไพ่ใบสุดท้ายในมือแล้วเฟิร์นก็ต้องพูดว่า UNO
UNO แปลว่า ก็คือประกาศให้ทุกคนรู้ว่ากูเหลือไพ่ใบสุดท้าย
หนึ่ง ใช
นั่น่เองนะครับและคนที่ชนะก็คือ
ก็คือคนที่ลงไพ่ได้หมดมือก่อนคนเดียวเท่านั้นเกมก็จะจบเลยในแต่ละใบเดี๋ยวให้พี่น็อตเป็นคนหาไพ่มานะแล้วเดี๋ยวเฟิร์นจะพูด
โอเคจ้ะ
สำหรับไพ่เราเริ่มกันที่ตัว draw two ก่อนค่ะ
ดอทูคือใบนี้ใบนี้ใบนี้นี่ยังมีเลขบวก2อยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ไพ่ draw two อันนี้นะเราจะเป็นไพ่ที่ลงมาเพื่อบังคับให้คนถัดไปจากเราจั่ว2ใบทันทีแล้วก็ผ่าน turn เขาไปเลยถ้าใครที่เคยเล่นว่าเพื่อนลง draw two เสร็จแล้วแล้วเรามาทับถมกันเป็นฮิวมัสแบบลง draw two รอบวงอย่างเงี้ยมันไม่มีนะถ้าตามกฎอะก็คือคนถัดไปอะจะต้องเป็นคนจั่วเลย2ใบแล้วก็ผ่าน turn คนนั้นไปเลย
เออคือพูดง่ายๆมึงเป็นหมาหัวเน่าไปเลย
ใช่
อ่า
อย่างเนี้ยถ้าสมมติด้านหน้าของอันเนี้ยเป็นเลข2อยู่เราสามารถลง draw two ที่เป็นเลข2ได้นะ
ที่เป็น
ที่เป็นสีเหลืองที่เป็นสีเหลือง
ที่เป็นสีแดงที่เป็นสีเหลือง
ก็ลงมาได้เลยคนถัดไปก็ต้องจั่ว2ใบ
โอเคถัดมาครับคือใบนี้
ถัดมาเราเรียกว่าไพ่ skip นะคะไพ่ skip อันนี้จะเป็นการลงเพื่อให้คนข้างๆเราไม่ต้องเล่นก็คือคนที่อยู่ใน turn ถัดไปนั่นแหละอดเล่นนั่นเอง
เอาหมาหัวเน่าผ่านมันไป
ใช่ผ่านไปเลยไม่มีอะไรมาลบล้างได้นะคะ
อ่า อ่าฮะและ
ผ่านก็คือผ่าน
ผ่านก็คือผ่าน
พบกันเพื่อเพียงผ่าน
ว่าพบกันเพื่อเพียงผ่าน
ถัดมาอันนี้เราเรียกว่าไพ่ reverse reverse ก็คือไพ่สำหรับหมุนเปลี่ยนทิศทางการเล่นเช่นจากตอนแรกเมื่อกี้ตอนแรกเราลืมบอกเนาะว่าถ้าเริ่มจากคนทางซ้ายแล้วเสร็จแล้วมันก็จะหมุนซ้ายไปเรื่อยๆเนาะ
ก็คือลงกันคนละใบแล้วก็หมุนไปหมุนไปรอบวงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่อันเนี้ยสมมุติตอนแรกเราเคยหมุนซ้ายไว้
อืม
เสร็จปุ๊บไปไปมามีคนลงไพ่อันนี้ปุ๊บ หมุนขวาจ้า
อ่า
จะหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนมาลง reverse เพื่อลบล้างนะจ๊ะต่อไปไพ่ใบนี้เราเรียกมันว่า Wild Card Wild Card คืออะไร
ไว้ครับ
Wild Card ก็คือไพ่จิ้งจกเปลี่ยนสี
อืม
ก็คือสมมุติว่าตอนแรกนะ รู้สึกว่าทุกคนจะเริ่มลงสีเหลืองเยอะเกินไปและในมือฉันไม่มีสีเหลืองเอาซะเลย หรือต่อให้มีก็อยากจะลงอันนี้ก็ทำได้นะ
อือฮึ
ก็คือลงไปแล้วบอกว่า ขอเปลี่ยนสีหน่อยค่ะ แล้วก็จะเลือกสีที่เราจะได้เปรียบเนาะอย่างเช่นต่อไปเฟิร์นจะขอเปลี่ยนให้กลายให้ไพ่ใบต่อไปที่ต้องลงเป็นสีเขียว
อ่า
ใบนี้เขาเรียกว่าก็คือ wild card นั่นแหละ แต่เป็น wild card ที่เหมือนมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้คนด้านข้างเราจะต้องจั่ว4ใบแล้วก็ถูกข้ามตาไปเลย
เปลี่ยนสียังไม่พอทำค่นข้างๆเราเป็นหมาหัวเน่าแล้วต้องจั่วอีก4ใบ
ใช ใช่จั่วอีก4ใบด้วย
แต่ว่าใบนี้มันจะมีเงื่อนไขพิเศษนิดนึงก็คือว่าถ้าจะใช้ได้ เราจะต้องไม่เหลือสีนั้นในมือแล้ว
ใช่
เช่นตรงกลางกองกลางเป็นสีเหลืองอยู่ในมือเราต้องไม่มีสีเหลืองเลยถึงจะลงได้
ใช่ ใช่ ใช่อะไรงี้รู้ได้ไงอ่ะ
เนาะ
ไม่บอกปุ๊บอิฟก็ไม่มีใครรู้แล้วปะ
น่าอันนี้แหละมันจะมีวิธีการจับโกง
ยังไง
คือถ้าเกิดสมมุติ ผมเป็นคนเล่นก่อนน้องเฟิร์นสมมุติผมลงใบนี้บอกเปลี่ยนเป็นสีแดง น้องเฟิร์นบอกเฮ้ยพี่น็อตมีสีแดงอยู่มั้งโกงเปล่าขอ challenge หน่อย
เออ ขอ challenge หน่อยค่ะ
ผมก็ต้องเปิดหมดมือเลยโชว์พางให้ น้องเฟิร์นดู
อ่า
ถ้าเกิดมีสีแดงถือว่าโกงบวกสีเนี้ยผมเป็นคนรับไว้เอง
เออแมน
แมน
เปล่าขี้โกง
<laughs> แต่ถ้าเกิดสมมุติท้วงมาแล้วผม
ไม่มีสีแดงในมือเลย
จริงๆ
อืมพูดจริง
ทำถูกกฎแล้วเฟิร์นจะต้องจั่ว4ใบตามใบนี้ และจั่วเพิ่มอีก2ใบ
ก็คือเฟิร์นจะต้องโดนทั้งหมด6ใบอีก2 ใบเป็นเรื่องลงโทษ
ถูกต้อง
challenge ผิดอิ่ม
อิ่ม แน่นอนและใบ น่าจะเป็นอ่ะ
อันนี้เราเรียกว่า Wild Shuffle Card นะคะ
ครับผม
ซึ่งอันเนี้ยมันจะน่าเกลียดนิดนึงตรงที่ว่าสมมติพี่น็อตลงไพ่ใบนี้ไป ไพ่ในมือทุกคนจะต้องถูกเอามารวมไว้ที่กองกลาง แล้วก็สับเลยค่ะ สับสับสับแล้วก็ไล่แจกใหม่หมดเลย โดยเริ่มจากคนทางซ้ายของพี่น็อตไม่ว่า turn การเล่นจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาอยู่เนาะ เราจะต้องแจกไพ่โดยเริ่มจากคนด้านซ้ายของคนที่ลงไพ่ Wild Shuffle Card อันนี้
อ่า
แจกจนแจกเขาเรียกว่าแจกวนไปเรื่อยๆเหมือนกึ่งๆเหมือนเริ่มเกมใหม่อะแจกวนไปเรื่อยๆโดยไม่สนใจว่าก่อนหน้านี้เคยมีไพ่อยู่ทั้งหมดกี่ใบจะเพิ่มหรือลดไม่สนใจเลย
ใบนี้
ใบนี้เราเรียกชื่อมันว่า Wild Customize Card นะคะ อันนี้มันมีความสามารถพิเศษทุกคนก็จะงงๆว่าเฮ้ยคืออะไรกันแน่มีทั้งโบโบแบบนี้มีเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีไพ่อันนี้นะคะเป็นไพ่ที่มีความสามารถพิเศษก็คือคุณสามารถถ้าเป็นวัยรุ่นเขาจะเรียกว่าคุณสามารถสรรกฎอะไรขึ้นมาเองก็ได้
สันกดจ้า
สามารถคิดกฎอะไรขึ้นมาเองก็ได้อย่างเช่น ให้คนถัดไปต้องจั่วไพ่จนกว่าในมือจะมีทั้งหมด7ใบจ้า
ก็เขียนลงไปใช่เพราะว่าใน rulebook เขาบอกนะบอกว่าอ่ะอันนี้เป็นอภิสิทธิ์เฉพาะของแท้เท่านั้นคือไพ่ใบนี้เวลาที่เราเอาปากกาเขียนไว้บอร์ดอะเขียนลงไปอะมันสามารถลบได้ ของแท้นะท่านผู้ชมคือถ้าของเก๊จีนแดงขายกันตามช้อปปี้เนี่ยนะแม่งทำไม่ได้นะเขียนแล้วพังเลยนะแต่ของแท้เนี่ยเขียนได้บอกเลยอันนี้นะครับ
ถ้าเป็นพี่น็อตพี่น็อตจะเขียนอะไรบ้าง
เขียนความชั่วลงไปครับ
เช่น
ใครที่ได้ใบนี้ต้องไปสารภาพรักกับคนที่ชอบ
โอ้แล้วเกมจะจบเมื่อไหร่
แล้วค่อยมาเล่นต่อ หรือใครที่ได้ใบนี้ไปอาบน้ำฝั่งตรงข้ามของร้านตีรันฟันทอยก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นต่อ
ขึ้นต้นด้วยโทลงท้ายด้วยดอน
อะไรอย่างนี้ก็อยากจะใส่อะไรก็ได้หรือถ้าจะเล่นในวงเหล้าก็ใครได้ใบนี้สามารถ อ่ะอันนี้ชั่วหน่อยนะ
กรึบ
ส่งช็อตให้เพื่อนเอาไปกรึ๊บกันก่อน
กรึบช็อตกาแฟคิดมาก
หรือว่าจะเล่นกันแบบไร้เดียงสาเลยก็จั่วถึง7ใบทิ้งไพ่ให้เหลือ3ใบแล้วแต่
แล้วแต่เราเลยไม่มีกฎที่ตายตัวเนาะ
นะครับ ถูกต้อง
ท้ายแล้วอย่าลืมเนาะอย่าลืมชื่อเกมว่าถ้าสุดท้ายแล้วเราเล่นจนเราเหลือ1ใบแล้วอะในมือเราเหลือ1ใบแล้วอย่างเงี้ยโอ๊ยแบบว่า1ใบละใจสั่นใจสั่นอย่าลืมพูดคำว่า UNO นะ
แล้วถ้าไม่พูดล่ะ
จั่วเพิ่มอีก2ใบจ้าคือถ้าสมมติว่ามีเพื่อนบอกว่าน็อต สองในมือเหลือกี่ใบนะบอกว่าใบเดียวแล้วเมื่อกี้พูด
ใบเดียว
UNO หรือเปล่า
ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดจั่วเลย2ใบ
เอาเงาเงาก็จะกลายเป็น 3ใบ
เหงาได้เพิ่มมาอีก 3ก็รวมเป็น3ใบเล่นต่อจ้าเกมจะจบก็ต่อเมื่อมีคนหนึ่งไพ่หมดมือนั่นแหละลงจนหมดมือแล้วจบเกมเรามีวิธีการนับแต้ม2วิธีเนาะวิธีแรกก็คือเอาไพ่ในมือทุกคนมารวมกันเป็นคะแนนของคนชนะ
อือหือ
โดยไพ่ที่เป็นตัวเลขก็จะนับเลขตามนั้นเลยเป็นคะแนนส่วนไพ่ที่เป็นตัว wild card ต่างๆอย่างเช่นตัว wild card ปกติที่เอาไว้เปลี่ยนสีก็จะมี50คะแนน
อือหือ
wild card draw four ก็จะมี50คะแนน wild card shuffle จะมีแค่40คะแนน
อือ หือ อืม
draw two reverse หรือว่า skip ก็จะมี20คะแนนพอรวมกันได้คะแนนของผู้ชนะหลังจากนั้นก็จะเล่นจนกว่าจะมีคนใดคนหนึ่งคะแนนถึง500คะแนนหรือว่าอีกเคสหนึ่งจะแบบว่าอ่ะขี้เกียจมาเป็นคนนับก็ให้ต่างคนต่างนับแล้วกันแล้วก็ให้เป็นคะแนนติดลบของตัวเองสะสมไปในแต่ละรอบเรื่อยๆใครมีคะแนนติดลบถึง500คะแนนก่อนคนนั้นด้องออกจากเกมไปเลย
อือหือ อ่า
คนนั้นคือผู้แพ้
หรือถ้าครบ500ปุ๊บเราหาผู้ชนะคือคนที่แต้มลบน้อยสุดก็ยังได้
ได้กฎมีเท่านี้นะคะ จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวกฎเข้าใจผิดมาตลอดเลยอะแล้วที่เคลมไว้ว่า รู้ถูกมาตลอดก็ยังไงก็ทุกคนก็จะได้มาเข้าถือว่ามาเข้าใจให้ถูกเหมือนกันเอางี้ดีกว่า
อย่างนั้นละกัน
เออ
ก็พูดง่ายๆว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่เหมาะสมกับคนทุกวัยเลยนะ
จริงมันเล่นง่ายนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ถามว่าเนี่ยแค่ไพ่มีแค่7แบบเอง
ใช่
เล่นได้แล้ว
ใช่
<laughs> แค่แจกแจกไปลงมาคนละใบไพ่หมดมือชนะ
เฟิร์นว่าแบบความจริงแล้วถ้าเกิดแบบครอบครัวอย่างเงี้ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นวันครอบครัวอย่างงี้เนาะ
อืม อ่า
อยากหากิจกรรมมาเล่นด้วยกันก็เล่น UNO ก็ได้นะแบบคุณพ่อคุณแม่รวมถึงความจริงเอาคุณปู่คุณย่าลูกหลานมาเล่นด้วยกันอ่ะมันก็เล่นได้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วแบบ
ใช่
เหมือนมันหากิจกรรมด้วยทำด้วยกันมันได้แบบแชร์รอยยิ้มด้วยกันแบบอยากเอาคืนแม่มานานแล้วปลุกเช้าซะเหลือเกิน
เดี๋ยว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 
ดอทูดอทูซะเลยแม่
เอาอย่างนั้นก็ได้เหรอ
ได้หรือว่าเอาไปแบบละลายพฤติกรรมสำหรับที่ทำงานใหม่หรือว่ากลุ่มเพื่อนหรืออะไรเงี้ยก็สนุกไปอีกแบบนึง
เออ อือหือ อ๋อเกมนี้ในวง
ใช่ สนุกไงมันสนุก
ใช่มันสนุกจริงนะเพราะว่ามันสามารถเล่นได้ง่ายเข้าใจง่ายสอนแป๊บเดียวรู้เรื่องเล่นได้ทุก่แนวเล่นแบบใสๆก็ได้เล่นแบบใสๆแบบน้องเฟิร์นอย่างเงี้ยไปเล่นกับพ่อแม่ครอบครัวก็ได้ไปเล่นกั่บเด็กๆก็ยังได้นะหลานผมที่บ้านอย่างเงี้ย
ใช ใช
มาถึงปุ๊บ UNO ครับ UNO ครับ ถามหา UNO ก่อนเลยก็มีนะฮะหรือว่าถ้าเกิดสมมุติอยากจะไปเล่น dark side ขึ้นมานิดนึงวงเหล้า
วงเล่า
เอาวงเหล้าก็ได้นะ
อ่ะ ใครใครแพ้เลี้ยงเหล้า
เอาใครแพ้เลี้ยงเหล้าก็ได้หรือใครแพ้
อ๋อ
หนึ่งช็อตสิ
เหรอมันจะแบบว่า มีสติเล่นในตาถัดไปอีกไหมอะ
เอามี
โอ้ my god
คนเราเนี่ยเล่นเกมต้องมีสติเพราะถ้าไม่มีสติก็จะโดนซ้ำซ้ำซ้ำจนมึงก็กลับบ้านนอน อาจจะไม่ได้กลับบ้านอาจจะต้องนอนอยู่ตรงนั้น
เออเนาะอย่าไปเล่นเนาะเสียดายตังค์
อ่า อะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะอันนี้คือรูปแบบของเกมปาร์ตี้โดยแท้ทรูที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัยจริง
แล้วก่อนเล่นนะคะอย่าลืมมาดูคลิปนี้ก่อนนะถ้าเล่นผิดอ่ะพูดกับเขาไม่รู้เรื่องจริงด้วย
ๆใช่ครับเพราะว่าอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะตั้งแต่มต้นเนี่ยผมเล่น1กฎมปลาย1กฎมหาลัยมีเป็น10กฎเลยนั่น
ใช่แต่ละคนก็ได้รับการสืบทอดมาที่ไม่เหมือนกัน
ใช่บางคนนะหนึ่งเทอมนะเล่นมีกี่ใบในมือเล่นมาให้หมดเลย
โอ้ลงจนเกือบ UNO เลยตาแรก
จริงหรือบางคนเนี่ยไม่มีลงไม่ได้มึงจั่วจนกว่าจะได้เลย
เออจั่วจนกว่าจะได้เต็มมือเลยแม่คุณ
โอ้เรียกว่าลำพัดดีกว่าคือจั่วไปเรื่อยๆอ่ะจั่วไป
เคยป้าที่แบบว่านี่ขอเปิดโซนพิเศษแล้วลงไปนั่งเรียงไพ่ที่พื้นอะ
เอามีหรือบางทีแบบเฮ้ยขอทดไว้ก่อน10ใบเอามากองไว้กองหนึ่งเดี๋ยวเอาหยิบมาเล่นต่อ
เออ ใช่
ว่ามี
ใช่
ซึ่งมันก็พังๆนิดนึงนะแต่ถามว่าเล่นไหมเล่นได้
อ่ะก็เล่นได้
แต่ถามว่าไปคุยกับคนต่างประเทศก็อาจจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะแล้วเขาอาจจะดูถูกเรานะแบบเอ้ยมึงเล่นอะไรอ่ะ
ใช่ ไม่ขนาดนั้นแต่ความจริงเราอาจจะเก่งในการที่แบบว่ายัดเยียดว่าเอาแบบนี้
เออ
จอยกว่า
เราเป็นนักดัดแปลงกฎ
อะไรประมาณนั้น
ก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ว่าการที่เขาดีไซน์มาแล้วเนี่ยเราก็เล่นตามที่เขาออกแบบมาแล้วกันเนาะเขาจะได้ไม่เสียใจ <laughs> ไม่งั้นเขาอาจจะแบบมาประเทศไทยปุ๊บร้องไห้ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย
กลับบ้านดีกว่า
<laughs> เล่นอะไรกันนะฮะโอเคก็กดเกมนี้ก็มีอยู่แค่นี้แล้วกันใสๆน่ารักน่ารักก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่น UNO นะที่ร้านเราก็มีร้านเราอยู่ที่
รัชดาซอย16หรือ14นะ
14จ่ายอย่าเข้าไปซอยนะ
14 14ค่ะ
ถ้าเข้าไปซอยเนี่ย
เอาง่ายๆเยื้องๆกับโพไซดอน
เอาชัดเลยนะ
อยู่ในแมนชั่นเซเว่นเก่าจ้า
ร้านเปิดบ่าย 2 โมงปิดเที่ยงคืนนะครับเปิดทุกวันใครที่จะมาเป็นแก๊งก็มาได้จะมาเดี่ยวก็มาได้เช่นกันนะฮะเกมนี้ถ้าจะซื้อบอกเลยครับที่ร้านไม่มีขาย
โถเอ้ย
พูดไปงั้น <laughs> ไม่มีขายครับอยากได้นะก็ไปหาซื้อเอาตามห้างชั้นนำทั่วประเทศอันนี้นี่ขายให้คนอื่นเขาเลยนะถ้าห้างชั้นนำนะเห็นคลิปนี้แล้วนะอยากสปอนเซอร์รีบมาเลยนะ
เออ
เพราะร้านเราไม่มีขายนะอันนี้เราช่วยคุณจริงๆนะ
ใช่ไม่ใช่พาณิชย์นะคะ
เราไส้แห้งมากเลยนะตอนนี้คือเราแบบทำตามมือใจคือกูไม่มีขายกูก็พูดแต่ตอนนี้ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่น็อตด้วยนะคะ
เดี๋ยวช่องตีรันฟันทอยช่างพวกเราทุกคนนะฮะ
ช่องทุกคนค่ะ
แล้วถ้าใครชอบไม่ได้ชอบเกมนี้นะใครที่จะชอบน้องเฟิร์นเนี่ยก็
ก็ถือว่าชอบตีรันฟันทอยละกันค่ะ
สุดยอดครับสวยมากจริงถ้าใครที่อยากจะเล่นมาเจอกันใครอยากเล่นกับน้องเฟิร์นก็มาเจอที่ร้านได้เลยนะครับและถ้าใครอยากจะให้น้องเฟิร์นมาอธิบายเกมอะไรเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลย นะจ๊ะสำหรับวันนี้พอแต่เพียงเท่านี้ละกันพอหอมปากหอมคอแล้วคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเรามาเจอกัน
บ๊ายบายค่ะ